คนมาอลำล้นยนงามแท้จังแม่นงามแม่นงามนา แห่เทียนพรรษาที่เมืองอุบลแต่ได้มายังจะบอกว่าอ่อนสอนเมืองบ้านนอกอุบลรา
ครับโรงเรียนของเรา องค์การบริหารส่วนจังหวัดนี้มีโรงเรียนในสังกัดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดก็คือโรงเรียนพิบูลมังสาหารนี้ ซึ่งใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศ แล้วก็มีความพร้อมใน เรื่องนางรำวงโปงลาง เราให้การสนับสนุน เด็กนักเรียนของเราไปโชว์วัฒนธรรมต่างๆ ทั่วประเทศ แล้วก็ครั้งนี้เราก็ได้ร่วมกับทางอบจ.กับจังหวัด ร่วมกันเอานักเรียน ซึ่งอยู่ในสังกัดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดของเรา ไปชมไปรำแล้วก็มีวงโปงลาง พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ ได้รับชมครับ
คนอุบลยินดีต้อนรับ รับด้วยประเพณีแห่เทียนเป็นสีชื่อเรื่องลือไกล
ชาวจังหวัดภาคใต้ 1,600 กว่ากิโล ตอนนี้ต้นเทียนพรรษาที่นู่นกำลังทำการตก นะคะช่วงบุญศรีท่านประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี ท่านรัฐนินเตชะชัยสิทธิ์ค่ะ ท่านรองประธานหอการค้า